นอนหลับไม่พอกันอยู่ใช่ไหมครับ ระวังตัวไว้เลย เพราะว่าร่างกายจ้องจะเล่นงานเพื่อนๆอยู่ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ร้อย วันกับโลกของการนอนครับ วันที่ ยี่สิบหก การขาดการนอน หลายคนอาจจะคิดว่าการนอนไม่พอแค่ทำให้เรารู้สึกง่วงเหงาหาวนอน หรือรู้สึกเหนื่อยล้า แต่นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นครับ เพราะการขาดการนอนจะทำให้ร่างกายเราค่อยๆพังไปทีละนิดทีละนิด และนี่คือ สิบ ผลเสีย ถ้าหากเราขาดการนอนเป็นระยะเวลานาน ข้อแรก สมองทำงานช้าลง กระบวนการคิดของเราจะช้าลง และทำให้เราตัดสินใจพลาดได้บ่อยขึ้น รู้สึกเหมือนสมองตื้อทำงานได้ไม่เต็มที่หนำซ้ำยังทำให้เราความจำสั้นลงอีกด้วย ข้อที่สองครับ หัวใจทำงานหนักขึ้น การนอนไม่พอทำให้ความดันเลือดเราสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมากขึ้น ข้อที่สามครับ ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ร่างกายของเราจะสร้างแอนติบอดีได้น้อยลง ทำให้ร่างกายเราติดเชื้อได้ง่ายขึ้น ป่วยง่ายขึ้น เป็นหวัดง่ายขึ้น หรือถ้าใครไม่สบายอยู่แล้วก็จะทำให้อาการหนักขึ้นไปอีก ข้อที่สี่ อารมณ์แปรปรวน เพื่อนๆจะรู้สึกหงุดหงิด อารมณ์เสีย และซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น และอาจจะมีความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ห้าครับ น้ำหนักเพิ่ม การขาดการนอนส่งผลต่อฮอร์โมนความหิว ทำให้เราอยากอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะของมันและของหวาน เพราะสองอย่างนี้ถ้ากินไปแล้วร่างกายเราจะรู้สึกฟินสุดๆ ข้อที่หกครับ สมรรถภาพการทำงานลดลง ร่างกายจะมีปฏิกิริยาตอบสนองได้ช้าลง ทำให้เราทำงานได้ช้าและไม่มีประสิทธิภาพ ข้อที่เจ็ดครับ ผิวโทรม การนอนไม่พอทำให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนได้น้อยลง ผิวจะดูหมอง คล้ำ เหี่ยวย่น และมีริ้วรอยมากขึ้น ทำให้เราดูแก่ก่อนวัย ข้อที่แปด เสี่ยงต่อโรคเบาหวาน การนอนไม่พอส่งผลต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้ร่างกายต่อต้านอินซูลิน ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานประเภทสอง ข้อเก้า สมรรถภาพทางเพศลดลง การขาดการนอนส่งผลต่อฮอร์โมนเพศ และทำให้ความต้องการทางเพศของเราลดลงอย่างได้ชัด เอ่อ แต่จริงๆผมก็นอนน้อยนะครับ แต่ก็ ข้อที่สิบ เพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ถ้าเราขาดการนอนจะทำให้เรารู้สึกง่วงซึม และเพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุตามท้องถนน หรือการทำงานต่างๆที่ต้องใช้สมาธิสูง เพราะการตอบสนองของเราเร็วไม่พอ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากฟังเสียงผ่อนคลายช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ผมทำคลิปไว้บน YouTube แล้ว ลิงก์อยู่ในไบโอครับผม